ครับสวัสดีค่ะพี่น้องคนไทยชาวไทยทั่วโลกพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยพี่น้องสิ้นหน้าซีบอกทุกท่านขอกราบสวัสดีคณะรัฐบาลและทีมงานท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและก็องคมนตรีและหัวหน้ายุทธศาสตร์ยี่สิบปีกราบสวัสดีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทยและก็รองนายกรัฐมนตรีก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ขอกราบสวัสดีทั้ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ กระทรวงพลังงานนะคุณพีรพันธ์สาสาลีรัฐวิภาคนะฮะแล้วก็ทั้งกราบสวัสดีพี่น้องทหารทุกท่านที่ปฏิบัติตามตะเข็บชายแดนและก็ทั้งพี่น้อง ทหารพรานหน่วยแนวหน้าทั้งใต้ดินบนดินคุณฮะตอนนี้ไปอยู่ทางแม่สายอย่างหนอนเลยนะคะคุณ <laughs> นะเอาละค่ะตอนนี้เตรียมตัวไว้นะคะ อะไรจะเกิดมันก็เกิดนะ แล้วก็ทั้งกับสวัสดีพี่น้องตำรวจน้ำดีทุกท่านทุกคนก็มีนะน้ำดีก็มีน้ำเลวก็มีค่ะนะน้ำดีนี่ขอก็อย่างที่ฉันเห็นนะบอกตอนนี้ดิฉันภูมิใจเหลือเกินวันนี้ก็ได้ยินนะ ตำรวจ <laughs> ตั้งด่านคุณไม่ต้องไปวอรี่นะคะว่า ตั้งด่านละมันดีสำหรับประเทศไทยมันดีสำหรับ save ชีวิตสำหรับบุคคล แล้วต่อไปก็จะเป็นการตรวจใบขับขี่รถเครื่องรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะตอนนี้เอารถยนต์ก่อนค่ะ นะ ต่อไปก็เป็นเหมือนกับเป็นตาม step นะคะถ้าอย่างนั้นมันวุ่นวะวุ่นวายค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีเอ่อกราบนมัสการพระคุณเจ้านะแล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทุกท่านทุกทุกรูปด้วยนะที่เปิดสดับรับฟังแล้วก็ขอกราบสวัสดีนะ ทั้งพี่น้องวิทยากรหลักของเราทุกท่านทุกคนแล้วก็ทั้งพี่น้องทั้งสิบมลรัฐทั้งสิบเอ็ดสถานีที่ทำการถ่ายทอดสดณเวลานี้นะมาแล้วนะเสียงแจ้วแจ้วโอ้โหคุณเตรียมตัวนะมันเขียนมาแล้วตัวแดงๆค่ะสถานีโทรทัศน์นะคะอ่าสถานีวิทย์สถานีเราเนี่ยมันช่องมาแล้วนะมันเตือนมามันจะปิดสถาสถานีเราอย่างถาวรมันส่งมาแล้วนะฮะ เน็ตก็ไปจ่ายแล้วค่ะวันนี้จ่ายเต็มนะจ่ายสองเดือนควบเลยค่ะนะมันปล่อยมาแล้วค่ะนะตอนนี้ไม่สะดุดแล้ว นะแล้วก็วันนี้เรามาดูกันฮะว่านักรบลุ่มน้ำน่านก็มาสัญจรมลรัฐที่ห้า นะห้องดินดำเรามาดูกันว่ามีใครค่ะ ทีมงานก็จะมีอาจารย์กัมมี่นะแล้วก็คุณอาทิตย์คุณลิปสติกเป็นเจ้าของสถานีนะแล้วก็น้องพิมพ์ที่ร้องเพลงเพลงเมื่อกี้แล้วก็ น้องปลาทองคุณพี่ป้อมคุณพี่ชายแล้วก็ป้าหญิงจริงใจนะแล้วก็ตามไปด้วยคนสุดท้องน้องสุดท้ายคือน้องต้นมอสสวัสดีจ้าเอาคุณอาทิตย์อีกนะคุณอาทิตย์ด้วยนะ
สวัสดีเจ้าคุณป้าและทุก
สวัสดี
สวัสดี
ท่านเจ้า
เจ้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
า สวัสดีจ้าพี่ดอกแก้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สัญญาณชัดเจนค่ะป้าก็จ่ายไปแล้วค่ะคุณนะวันนี้ที่ที่ไหนได้ไปเถียงกันว่าจ่ายควบกันมันอภัยผิดไม่รู้ค่ะที่ฉันจ่ายทีละสองเดือนนะมันบอกว่าเออไม่จ่ายดิฉันไม่จ่ายสองเดือนเอาไม่จ่ายกูก็จ่ายอีกนะมึงโกงกูก็แล้วไปเงินก็พันกว่าบาทไม่มีปัญหาค่ะนะจ่ายไปเลยมึงปล่อยมาใช่ไหมอ่าขอสลิปอะไรมันของมันมาด้วยวันนี้นะคะ คือจ่ายไปค่ะคือเอ่อ ต่อไปนะคะช่อง YouTube เนี่ย นะตอนนี้มันมันมัน นิดหน่อยมันก็บอกว่าผิดอะไรของมันมันมาเขียนคอมเมนต์เขียนไอ้เขาเรียกว่าขอนเขียน report นะ ต่อไปนี่ถ้าหากดิฉันอ่านข้อมูลเมื่อวานแล้วเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสถานีโทรทัศน์ เมื่อสถานีโทรทัศน์ถูกยึดถูกไอ้นี้ไว้ทั้งหมด สัญญาณสัญจรต่างๆในประเทศแถบสแกนดิเนเวียเขา YouTube นี่เขาไม่เล่นกันหรอกค่ะนะมีแต่เรานี่แหละคุณนะ YouTube ที่อาศัย นะ ต่อไปนี่จะต้องลงเป็นอ่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะตอนนี้เห็นไหมคะไปสอบ นักเรียนที่ไปสอบตอนนี้เขาให้สอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วยนะถามเรื่องอ่ารัชกาลที่เจ็ดด้วยนะเกี่ยวกับนี้ด้วยบอกแล้วนะคะว่า แทรกซึมไปทีละนิดถ้าใครไม่ฟังก็แล้วไปนะ ตอนเนี้ย แล้วมันบอกว่าผิดอะไรผิดอ่าอะไรไอ้ไอ้อะไรไอ้เกี่ยวกับไอ้ เกี่ยวกับอะไรของมันอะ YouTube อะนะ ผิดผิดผิดคำนองคองธรรมผิดโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะไรใช่ไหมหลังจากนั้นเราต้องใช้ระบบเหมือนสแกนดิเนเวียคุณนะ อ่า นะ เหมือนสแกนดิเนเวียคืออ่าจ่ายแบบไหนนะเมื่อเราซื้อโทรทัศน์เราก็ต้องซื้อช่องนะคุณจะซื้อกี่เครื่องสิบเครื่องยี่สิบเครื่องก็ต้องใช้ชื่อของคุณไปซื้อนะของเพื่อนเอาลูกหลานเหลนโหลเราเนี่ยซื้อในนามของเราแต่ก็เป็นของพวกคุณนะแต่ช่องนี้เราต้องจ่ายพันห้าพันหกโครนบ้านเราก็ประมาณสองพันหรือสามพันนะคือต้องจ่ายต่อไปนี้แล้วก็ทุกคนจะต้องดูเป็นประจำ ข่าวจะต้องเป็นข่าวสารเนี่ยฮะ คือเหมือนเหมือนกันอะเรามาซื้อเห็นไหมเราไปเปิดช่อง YouTube พอใจมันก็สั่งปิดไม่พอใจมันก็สั่งปิดผิดตรงไหนคุณมันก็ว่าผิด ทุกอย่างถ้านี่มาปุ๊บผิดต่อไปขอให้ได้สัญญาสัญญาเขาเรียกว่า เอ่อได้ไอสถานีที่เอ่อเป็นของเราเนี่ยนะสักสถานีเนี่ย โทรทัศน์นี่แหละค่ะนะคือเราไม่ต้องไปสนใจแล้ว นะทุกอย่างต้องมีกฎกติกานะการออกทีวีการเนี่ยไม่ไม่เหมือนค่ะคนไทยเนี่ยโหจะต้องแต่งหน้าแต่งตาโอ้โหนะ เขียนคิ้วโก่งเหมือนวงพระจันทร์คุณนะทาแป้งจนขาวโมกโอกนะจนว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเห็นไหมฮะ ว่าดาราหนังเนี่ยโอ้โหนะไอ้ซองตาก็เหมือนอะไรเพชรชลาชวราชบอกว่า เพชรชลาชวราชเนี่ย นะ แสงเข้าตาเลยตาบอดที่ไหนได้ค่ะนะไฟเข้าไปในวัง ไม่ยอมสนองตัณหาค่ะก็เอาน้ำกรดหรืออะไรไม่รู้ไปหยอดตาให้ตาบอดไปเลยเพราะว่าเพชรชลาเป็นตาน้ำผึ้งคุณตาหวานเยิ้มค่ะคุณ นะผลสุดท้ายเป็นแบบนี้ค่ะคุณนะความเจ็บช้ำน้ำใจก็มีหลายคนนะนักดารานักร้องคุณนะคุณถ้าคนจำได้หรอกเพราะว่ามันมันเลืองอำนาจด้วยอำนาจของมันเห็นไหมดิฉันคุยเรื่องเมื่อวานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องไอ้รอสิบเนี่ยไอ้รอสิบเป็นลูกใครไอ้รอสิบก็เป็นลูกใครลูกปู่เย็นเมืองเพชรใช่ไหม ปู่เย็นน่ะต้องไปอยู่ในไหนไหนเพราะว่าเขามีภรรยาสมัยก่อนปู่เย็นเป็นเป็นเป็นอะไรครับปู่เย็นเนี่ยเป็นเจ้าของเออเป็น <laughs> พอว่าเสร็จปุ๊บมันก็ยิงค่ะคุณนะ ยิงไปเลยนะทนอีกหน่อยเดียวกูจะทนอีกหน่อยนึงนะ มึงไปเลย มึงยิงไปเลย กูไม่ได้กลัวนะมึง พอพูดถึงปู่เย็นมันดักกระด้างเลยค่ะคุณเดี๋ยวก่อนกูไปดูสัญญาณกูเต็มนะมึงนะฮะ สัญญาณเขียวเขียวตอนนี้มันแดงค่ะหนึ่งพันอ่าสองพันสามร้อยสี่สิบเห็นไหมเดี๋ยวก็หนึ่งพันเก้า ขี้หีโมะนี่ขี้หีปอกใช่ไหมอ่ะนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยจ่ายกูก็จ่ายแล้วนะมึงมึงปล่อยสัญญาณ โคตรพ่อโคตรแม่มึงอะไรล่ะใช่ไหม มึงจะสั่งปิดก็สั่งปิดไปเลยคุณเตรียมตัวไปช่องสองเพราะช่องสองมันอันนี้นะฮะใครที่ไม่มีช่องสองก็แชร์กันไปนะฮะเดี๋ยวเตรียมตัวดิฉันก็จะย้ายจากช่องนี้ไปเหมือนเดิม อันนี้ประกาศไว้เลยนะฮะติดตามช่องสองต่อ ช่องสองช่องสามต่อค่ะดิฉันไม่ยอมนี่หรอกค่ะไม่ลดลาวาศอกให้มึงเพราะอะไรเพราะทุกอย่างตอนนี้เขาจะโอนย้ายถ่ายทอดแล้วเราจะต้องมีกฎกติกาในแผ่นดินเราไม่จำเป็นคุณ YouTube เนี่ยนะที่เราอ่าเห็นไหมฮะพอพูดถึงปุ๊บเนี่ยมันมันยิงเลยสัญญาณไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่เป็นไรค่ะ มึงปิดถาวรกูเลยก็ได้กูกูท้าเลยนะไม่ต้องไม่กลัว นะ พร้อมเสมออ่ะ YouTube ในประเทศไทยนะ มีแต่ทำคลิปนะ หากินกันหากิน หาเงินนะเข้ากระเป๋าขายสินค้าไม่จ่ายภาษีด้วยค่ะ นะป้าการเมือง การเมืองไม่สนใจมาช่วยกันค่ะใช่ค่ะนะ อันนี้ใช่ค่ะนะ นางถังนั่งรถถังนะ เข็ดแล้ว <laughs> นั่งนั่งรถเข็นนะนั่งนั่งรถเข็นแล้วโอ้ยคนมันตั้งนานแล้วคุณนะป่านนี้มันจะเหลือเหรอ คือไอ้ไอ้เขาเรียกว่าคนอ้วนแต่ใช้ไอ้ไอ้ไอ้ขา อี เอ็ม อ่ะคุณเห็นไหม ไอ้กุญแจสำคัญที่หนักอ่ะคุณเห็นเหมือนไอ้อนุทินอ่ะ เห็นแล้วป่ะเห็นไอ้อนุทินอ่ะ นะ แชร์ให้หนูด้วยค่ะป้านะ อ๋อค่ะเดี๋ยวนะฮะ คือถ้าตั้งช่องสามเนี่ยเพราะว่ามันเตือนมาแล้ว ตั้งช่องสองช่องสามเราจะแชร์ขึ้นไปให้นะแชร์ขึ้นไปดูก่อนเพราะว่าต้องซิกแซกกับมันเดี๋ยวมันสั่งปิดคุณมันสั่งปิดกลางหาวก็ได้เพราะอะไรเอาอยู่ในมือมันหมดค่ะนะต่อไปเนี่ยถ้าเรามีกฎกติกา นะเราไม่ไม่จำเป็นที่จะมามานั่ง YouTube ค่ะไม่ใช่มีประโยชน์นะ นี่แหละ อ่ามาเปิดทั้งสองเครื่องนะ สองช่องประสานเสียงเลยอ่าตอนนี้อ่าให้มันให้ให้ ให้มันปิดนะให้มันปิดค่ะ <laughs> นะให้มันปิดไปเลยใช่ไหม นี่แหละค่ะ เดี๋ยวใครดูถ้ามันปิดก็ตั้งช่องใหม่ค่ะคุณเครื่องไอ้เครื่องก็ standby เน็ตก็จ่ายไปแล้วค่ะคนเนี้ยนะ ดูมันดิ มันจะเอายังไง นะต่อไปเนี่ย คือไร้สาระคุณบางครั้งนะเราเรามีทางเดียวที่ออกมาเนี่ยแต่มาปิดเราเนี่ยนะไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าหากมันใกล้เวลาแล้วเมื่อปิดสถานีเราก็ต้องเปิดสถานีโทรทัศน์คุณนะเปิดหน้าเลยแต่ขอเวลาดิฉันไปเคลียร์กับ ปัญหาทางนอร์เวย์กลับมาก่อนนะคะ แล้วจะกลับมารับใช้พวกท่านเหมือนเดิมไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวเดินทางไปเคลียร์ปัญหาก่อนค่ะนะเรียบร้อยแล้วก็จะส่งส่งนะเมื่อมันหมุนอีกแล้วหมุนอยู่ค่ะเหลืองๆแดงๆอยู่นี่แหละค่ะนะ เริ่มแล้วค่ะหมุนนะ มันยิงสัญญาณแล้วค่ะใช่ค่ะนะยิงสัญญาณ เพราะมันรู้ไงว่าสัญญาณมันอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ตอนนี้หรือไม่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนี่แหละคุณไม่รู้ว่ากี่สถานีคุณก็ไปดูเอาเอง โรงงานผลิตรถยนต์ฮอนด้าอยุธยาปิดแล้ว <laughs> ปิดตัวแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ โอ้ละน้องดวงเดือนเออ พี่มาว่าลักเจ้าสาวคำดวง เขาว่าดึกแล้ว พี่ขอลาลวงอกพี่เป็นห่วงเพราะรักเจ้าดวงเดือนเออ <laughs> นะเห็นแล้วค่ะคุณมันขีดเหลืองเหลืองแดงแดงเนี่ยขนาดไอ้นี่นะเน็ตไปจ่ายแล้ว นะ เห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะคะคุณไม่ไม่ต้องไปไอ้นี่ไม่ต้องไปไอ้นี่ให้มัน นะ นี่แหละค่ะ เมื่อทำแบบนี้เน็ตเราก็จ่ายใช่ไหมล่ะ มายิงสัญญาณกันเดี๋ยวให้มาเดี๋ยวไม่ให้มา เดี๋ยวรอเวลาเราเปิดสถานีเราเปิดสถานีโทรทัศน์ทุกอย่างก็อวสาน นะแล้วอยากจะดูคนรักเจ้านะคะ ใช่ไหมรักเจ้ามันยิงจริงๆนะผมให้ ผมให้เน็ตที่แรงมากมากมากก็ยังหมุนค่ะ มันหมุนที่สถานีดิฉันนี่แหละค่ะ นะมันยิงเองค่ะนะเนี่ยโรงงานผลิตรถยนต์ฮอนด้าอยุธยาปิดตัวแล้วนะไปทีละจังหวัดค่ะนะ ไปดีเถิดนะพี่ขออวยพร ให้เจ้าไปดี ลืมสิบหกปีเสียเถิดนะน้อง <laughs> นึกว่าหลับฝันชั่วพลันเราตื่นลืมคืนเราสองที่ปองความรักกันมาถึงสิบหกปี ใช่ไหมแล้วเขาก็ไปตามเงินค่ะคุณเห็นไหม เขาก็ไปตามกันตอนนี้บอกบอกว่าประกันสังคมลุยปรับพอร์ตลงทุนแนะแนะเพิ่มน้ำหนักหุ้นต่างประเทศนะไปสิคะนะอ้าวโรงงานการ แปรรูปนะ แปรรูปอะไหล่รถยนต์ของธนาธรนะ ฉะเชิงเทรานะทยอยคัดคนงานออกนะเตรียมตัวนะ ดิฉันเคยบอกไว้ละเตรียมตัวนะคะคนงานอ่า เมื่อไม่หันหน้ามาฟังก็เตรียมตัวไปได้ค่ะนะ เหมือนกับประเทศนอร์เวย์เมื่อสิบปีก่อนเพราะว่าจีนมันไปซื้อหุ้นทุกอย่างดิฉันก็เพิ่งมาเข้าใจนี่แหละค่ะมาทำงานตรงนี้ถึงเข้าใจว่า เมื่อก่อนนะหลายหลายบริษัททำไมเขาเปลี่ยนชื่ออย่างเช่นสตาร์ทต่อสตาร์ทออยเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นอีควอเนอร์นะอีควอเนอร์ นี่แหละค่ะคุณเปลี่ยนชื่อเป็นอีควอเนอร์ เอ๊ะดิฉันก็ว่าเออทำไมต้องเปลี่ยนชื่อค่ะอ๋อเปลี่ยนค่ะนะ ธนาคารสีม่วงป้า ถ้าไม่จ่ายสินเชื่อ เอ่อบ้าน อะไรติดต่อกันสามเดือนมันก็บอกจะจะฟ้องให้มันฟ้องไปเลยคุณเราไม่หนีเห็นไหมคะเนี่ยมันหมุนละค่ะนะ เราไม่หนีนะคะ ฟ้องไปเลยเพราะตอนนี้ทุกอย่างเงินหมุนมันไม่มีเห็นไหมเนี่ยดิฉันกำลังอ่านให้คุณฟังเนี่ยนะเงินที่มันเอาไปลงทุนเงินประกันสังคมคนไทยจ่ายแค่เจ็ดแปดร้อยแล้วมันกี่ร้อยล้านคนละในประเทศไทยอ่ะเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบหกสิบล้านคนตีเสียห้าสิบล้านคูณคูณเจ็ดร้อยหกสิบเข้าไป ทุกคนจ่ายประกันสังคมหมดและจ่ายกี่อันนี้นะแล้วไปธนาคารก็เป็นของมันเป็นเท่าไหร่พวกนี้มันไม่ได้จ่ายภาษีเงินประกันสังคมที่มันเอาไปเขาบล็อกไปทั้งหมดค่ะ ถ้าคุณเข้าใจก็โอเคคุณไม่เข้าใจก็คือจบนะ คุณก็ไปนั่งเรียนใหม่ไปเปิดอันนี้ใหม่ สำนักงานประกันสังคมปรับพอร์ตลงทุนนะ มุ่งลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นสอดรับความเหมาะสมนะศักยภาพกองทุนประกันสังคมด้านกบขมองทุน S เอส อี ที ห้าสิบ ไม่ไม่แพง เอเชีย พลัส นะ เอเชีย พลัส คาดหุ้น เซ็ตห้าสิบนะหรือว่า S S C E เอส อี ซี อี ที เนี่ย ปันผลเฉลี่ย สามเปอร์เซ็นต์ โบ โบ